ไม่ใช่ ของแม่
ของแม่
เหรอ เซ้งดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจมากไหม
ดีใจมาก
เหรอ มีความสุขไหม
ความสุข
แฮปปี้ไหม
แฮปปี้
ดิ เซ้งก็ฉีดสิ ฉีดเลย
แม่
ครับ
แม่เตะลูกเซ้งหน่อย
เออ ลูกเซ้งฉีกกระดาษเลย ฉีดให้ลงข้างล่างเลย
ให้ลงข้างล่าง
ครับ
มันลงไม่ได้
ลงได้ไหมอ่ะ
ลงไม่ได้
โอ้ ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่ได้รถแล้ว เดี๋ยวฉีกข้างนอกให้ออกก่อน ถ้าไม่ฉีกข้างนอกมันไม่ได้ ลูกเซ้งต้องฉีดข้างนอก เออ ฉีดแรงๆ แรงๆ อุ้ย เก่ง <laughs> ได้ไหม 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 อุ้ย อุ้ย เก่งมาก เก่งมาก แรงๆ เออ อุ้ย ได้แล้ว ใช่ไหม ดูที่กล่องสิ ใช่รถไหม ดูกล่อง ดูตรงนี้ใช่ไหม แม่ขอดูสิ มันใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ย มันใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ อุ้ย
แม่เตะหน่อย
เซ้งก็เตะคนเดียวสิ เตะเลย
เตะไม่เป็น
เอาแรงๆ แรงๆ เลย
ไม่
ได้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ดูอีกข้างหนึ่งสิ ดูข้างล่าง เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นก็ได้ ดึงแรงๆ ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่าง
แม่
เนี่ย อีกข้างหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ข้างเนี้ย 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 ดึงข้างนี้ถึงจะได้ ดึงแรงๆ เออ ฉีดเลย ฉีดแรงๆ เลย ดึง ดึง อุ้ย จะได้แล้ว จะได้แล้ว อุ้ย จะเห็นรถแล้ว อุ้ย จะเห็นรถแล้ว อุ้ย รถมันอยู่ข้างใน อุ้ย อุ้ย จะได้แล้ว เซ้งทำแรงๆ สิ ทำแรงๆ เดี๋ยวก็ได้ ไม่ เดี๋ยวก็ใช้แม่จีเตาเตว เซ้งทำเลย เซ้งจะได้เล่นเร็วๆ เอาแรงๆ แรงๆ แรงๆ อีกนิดหนึ่ง แรงๆ อีกนิดหนึ่ง ออกแรงอีกนิดหนึ่ง แรงๆ ได้ไหม ได้แล้วเหรอ แรงๆ สิ เอาแรงๆ อีกทีหนึ่งให้มันออกเลย ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ช่วย ช่วย อ่ะ อ่ะ ช่วยกันดึง หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อึ๊บ อู้ อู้ อุ้ย ได้ยัง
ได้แล้ว แม่
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้ ได้ยัง ได้ยัง
แม่ได้หรือยัง แม่ แม่ ทำไมมันดึง
<laughs> ทำไมมันดึงออกไม่ได้เลยอ่ะ
แม่ แม่ ทำไม แม่
โอ้ ทำไมรถมันไม่ยอมออกมา
แม่
ทำไมอ่ะ
แม่เตะหน่อย
โอ้ย ทำไม ช่วยกันดึง เอ้า หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ว้าว สวยจังเลยนะ เอามาให้แม่ดูหน่อยสิ ว้าว เดี๋ยวพ่อมาพ่อซื้อถ่านมาใส่ ไม่ต้องไปเปิด เดี๋ยวมันจะเสีย ถ้าเธอไปเปิดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเสีย อันนี้มันเป็นถ่าน ไม่ต้องไปเปิด ถ้าเธอเปิดตรงนี้นี่มันเสียแล้วมันจะไม่ดีโวรีโวเลยนะ ตรงนี้นี่เปิดไม่ได้ ห้ามเปิด เอาให้ปิดให้แน่นเลย แล้วก็เล่นอย่างนี้ เดี๋ยวเราให้พ่อมาพ่อใส่ถ่านให้ ว้าว เปิดกระบะฟอร์ดท้ายได้ไหม
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เนี่ย โอ้ police เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แม่บอกว่าอย่าไปเปิดตรงนั้น